ถึงพิษณุโลกแล้วนะคะ แดดร้อนมากเลยเห็นลูกชายแล้ว ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับครับคุณเกด
<laughs> ได้ยินเสียงกลอะไรป่ะ
ร้อนมาฮะ
ได้ยินเสียงกล
ตีลูกแม่แพ้บ่ได้
นวดให้แม่ ตอนนี้ลูกนวดให้แม่นะเอาแม่ลำ
เดียว
เปลี่ยนคำอุทานใหม่ดิ ขอบคุณมาก อ๋อขอบคุณค่ะ หนักอยู่หนักพอดีครูเกดไม่ได้กลับ ครูเกดไป
ไม่มีชุดสองชุดเนี่ยเบาเบาเนี่ย
ไปดูของครูเกดหนัก
ลากกระเป๋าหนึ่ง
ไปแล้วครับรถมาแล้วครับลูกชาย ทะเบียน46นะคะ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่รถเรา
ของเราจำทะเบียนไม่ได้
อันนี้46ค่ะ
เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวทะเบียนใช่
อ๋อของเรามาแล้วค่ะ ลินขอบคุณมาก วันนี้ลูกชายส่งแม่นะคะ วันนี้ลูกชายส่งแม่ค่ะแม่ขึ้นรถแล้ว